ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจนนี่อยู่ที่ Centara Chaan Talay นะคะจังหวัดตราดนะคะก็ที่พักที่นี่นะคะ ที่วันนี้เจนนี่กลับมานะเนื่องจากว่าที่พักที่นี่นะมีความเป็นส่วนตัวมากเพื่อนๆหันไปดูวิวดิคะ มีความเป็นส่วนตัวสุดๆเรารู้สึกว่ามาที่นี่นะคะมันได้ความรู้สึกที่แบบว่า ความแบบ สงบนะคะแล้วก็รู้สึกแบบสดชื่น ที่สำคัญที่นี่นะคะเจนนี่มาทุกครั้งจะต้องสั่งเมนูนี้นะคะหมูกระทะนะคะก็ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าถ้ามาที่ Centara นะคะอย่าพลาดนะคะเมนูหมูกระทะเพราะว่าน้ำจิ้มที่นี่นะคะบอกเลยว่ารสเด็ดไม่เหมือนใครอ่ะมากี่รอบกี่รอบก็คือต้องสั่งอ่ะ ที่นี่ก็จะมีทั้งหมดหลายเซตนะคะก็คือเป็นเซต A เซต B เซตA B C นะคะก็คือจะมี3เซตนะคะขึ้นอยู่กับว่าจำนวนคนทานนะคะเยอะหรือเปล่าซึ่งวันนี้เราก็คือเรามีเรากับมี ป้าป้านะคะก็เนี่ยเราก็สั่งมาเนี่ยเท่านี้เราจะบอกว่าก็อิ่มอิ่มนะนี่คือแบบอิ่มมากเยอะมาก
โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
คุ้มมากคุ้มกับการที่แบบว่าเราขับรถอะมาจากจังหวัดจันทบุรีนะคะแล้วก็มาทานหมูกระทะนะคะที่เซ็นทาราชานทะเลนะคะก็คุ้มค่าจริงๆเดี๋ยวเจนนี่ขออนุญาตทานไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ป้าป้า เก็บบรรยากาศนะคะว่าที่นี่สงบขนาดไหนนะคะแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะวันนี้เราแอบเห็นนะแบบคนที่เขาแบบเป็นคู่รักอะมากันหลายคนเพราะที่นี่จริงๆอะบรรยากาศอะสงบมันไม่ได้แค่สงบนะมันมีความโรแมนติกแล้วมีความเป็นส่วนตัวนะเราอะไร
เหนียวใส่
อ๋อมีแมวเหมียวข้างล่างมีแมวเหมียวข้างล่างมีแมวเหมียว คือมาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
ขอกินอ่ะ
มันขอกินอย่าเพิ่งให้มันกินนะ ที่นี่มีแมวส้มด้วยนอกจากมีหมาชื่อบุญชูที่เป็นเจ้าถิ่นนะตอนนี้จะมีแมวส้มนะส้มจริงๆนะส้มจริงๆได้ค่ะเดี๋ยวเจนนี่ขออนุญาตทานไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันคราวหน้านะคะว่าเจนนี่จะ นำเสนออะไรเพื่อนๆในช่วงตอนเช้าๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมาดูรายเมนูอาหารกันค่ะว่าพรุ่งนี้ เป็นยังไงนะคะก็ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะช่วงพระอาทิตย์จะตกดินก่อนเนาะ
อันนี้คือด้านหน้าของรีสอร์ทเซ็นทาราชานทะเลนะครับ จะอยู่ติดทะเลเลยบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ใครชอบทะเลเนี่ยมานอนที่นี่จะเห็นทะเลสวยงามมากเลย เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนของเราในวันนี้นะครับ ห้องของเราเป็นอยู่ในตัวตึก อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่น รีสอร์ทที่นี่ห้องจะเป็นห้องสวีททุกห้องนะครับ ก็คือมีห้องนั่งเล่นและห้องนอนแยกกัน ภายในห้องนั่งเล่นก็จะมีโซฟาตัวใหญ่ แล้วก็จะมีโต๊ะพร้อมกับทีวีจอแบนอันใหญ่ อันนี้จะเป็นในส่วนของมินิบาร์นะครับ หน้ามินิบาร์ก็มีร่ม1คันให้เราสามารถเอาไปใช้เวลาฝนตกได้ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำค่อนข้างสะดวกสบายครับ ภายในก็มีอุปกรณ์ครบครัน นี่มีสายชำระด้วยชอบมากๆ แล้วก็มีในส่วนของฝักบัวแต่เป็นฝักบัวแบบ rain shower นะครับ ไม่สามารถเอาออกมาใช้ได้ไปเดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนกัน อันนี้คุณพ่อนอนไปแล้ว1คืนนะครับ ปกติอันนี้จะเป็นเตียง2เตียงเราเอามาชนกันเอง ก็ได้เตียงที่ใหญ่มากๆ นอนกลิ้งกันสบายเลย ในห้องก็จะตกแต่งประดับประดาเป็นแนว tropical ค่อนข้างดี แล้วที่ปลายเท้าก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งครับ ทำให้คุณแม่มาใช้แต่งหน้าได้เลย แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าพร้อมแอร์อยู่ด้านนี้ เรามาดูในส่วนของระเบียงครับ ถ้าเป็น ตัวตึกนี้จะมีระเบียงให้เรานั่งเล่น นี่น้องหมาที่เราเอามาน่ารักไหม จากระเบียงเราจะมองเห็นทะเลที่สวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาต้องจองห้องตรงฝั่งนี้เลย จะเป็น sea view ที่นอนเห็นทะเล ตื่นมาก็เห็นทะเล ด้านข้างนี่ก็จะเป็นวิลล่า ซึ่งฝั่งวิลล่าเนี่ยพ่อเอ๋ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นทะเลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้าในมื้อเช้ากัน นี่คือบรรยากาศของ ห้องอาหารเช้านะครับ ห้องอาหารเช้าเป็นแบบ Open Air โปร่งๆเลย ในฝั่งแรกนี้ก็จะเป็นชุดน้ำจะมีชากาแฟให้เราชงกันเองก็จะมีน้ำนะครับ น้ำเปล่าน้ำส้ม น้ำสับปะรดแล้วก็น้ำ infuse นะฮะ ถัดมาเราก็จะมาในส่วนของ ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำใส หมูลูกชิ้นให้ แล้วก็มีส่วนของแพนเค้ก อันนี้มีแพนเค้กทำมาให้แล้ว แล้วเราก็เอามาราด แล้วก็ในส่วนของ Egg Station ครับ นอกนั้นก็จะเป็น Hot Food ซึ่ง แต่ละวันเนี่ยก็จะแปลกแตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างในส่วนของ Hot Food ก็ มีผัดไอหมูนะครับ นี่เป็นอะไรเอ่ย มีสปาเกตตี้ซอสเนื้อนะครับ ตามมาด้วยในส่วนของข้าวผัดและข้าวสวย สุดท้ายตรงนี้ก็จะมีไส้กรอกและเบคอน เอ้ยไม่ใช่สิ เป็นแฮม แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาหารจีนครับ ก็จะมีซาลาเปา ตามด้วย อันนี้จะเป็นขนมจีบครับ ขนมจีบที่นี่อร่อยมาก ถ้าใครเคยมาต้องยกนิ้วให้ ตบท้ายอาหารคาวด้วย ขนมจีนครับ ขนมจีนจะเปลี่ยนไปทุกๆวัน อันนี้จะเป็นขนมจีนแกงเขียวหวานครับ ตบท้ายด้วยผลไม้ มีแตงโมมะละกอ แล้วก็แคนตาลูปครับ ในส่วนของ station สุดท้ายที่เราจะเจอกันก็คือ station ขนมปังและสลัด อันนี้เป็นขนมปังที่เห็นและมีกันทุกๆวัน นี่อันเนี้ยบอกเลยว่าอร่อยมากเป็นครัวซองจิ๋วพ่อกินเบิ้ลเยอะมากแล้วนี่ส่วนของบราวนี่นะครับ นี่สวยเชียว แล้วก็มีซีเรียลสำหรับเด็ก ถ้าคุณหนูๆน้องๆชอบซีเรียลเนี่ยตรงเนี้ยอร่อยมากๆเลย แล้วก็มีในส่วนของนมนะครับ โยเกิร์ตและสุดตบท้ายด้วย station ของสลัดพร้อมกับน้ำซอสนะครับ โอเคเราถึงเวลาที่จะเดินทางกลับกันแล้ว นี่เรานั่งอยู่บน รถ เขาเรียกว่ารถอะไรนะ รถกอล์ฟนะครับแต่เรานั่งถอยหลัง โอ้โห มันมากๆเลย อันนี้หลังจากที่เรา นั่งรถกอล์ฟแล้วเราต้องไป check out ที่ หน้า front ก่อน เดี๋ยวกำลังจะนั่งรถกลับไปนะครับ เอ้คุณแม่กับน้องลิชชี่และเวลตี้หายไปไหนเนาะ เราข้ามสะพานกลับมาแล้วนะถึงที่จอดรถแล้ว อันนั่นไง บ๊ายบาย ใช่ขนาดครับ